ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาเปรียบเทียบสัตว์เลี้ยงระดับ Prismatic ทั้ง สอง ตัว ระหว่าง Corrupted Kitsune และ Kitsune แดง เรามาดูกันว่าทั้ง สอง ตัวนี้ตัวไหนจะตึงกว่ากัน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ไลค์ด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้าน บริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น เอาละครับผมหลังจากที่ growagarden อัปเดตอีเวนต์ Corrupted เข้ามา ก็มีสัตว์เลี้ยงระดับ Prismatic เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือเจ้า Corrupted Kitsune นั่นเอง หรือที่เรียกกันว่า Kitsune ร่างมืดนั่นเองครับผม โดยอีเวนต์นี้ก็จะมีของสุ่ม Kitsune เข้ามา เราสามารถเปิดกล่องสุ่มนั้นเพื่อหา Kitsune ร่างมืด โดยโอกาสที่จะได้ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเอง บอกได้เลยว่าออกง่ายมากนะผม ของพี่เปิดไปประมาณ สองร้อยกว่ากล่องนั้นได้มาประมาณ ห้า ตัวแล้วนะ ใครได้มากี่ตัวแล้วก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ก็เปิดหาต่อไปนะครับผมจะรอมาในคลิปนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันดูว่าทั้งสองตัวเนี้ยตัวไหนมันจะตึงกว่ากันเนี่ยผม มาก่อนที่เราจะไปเริ่มเปรียบเทียบกันเนี่ยพี่มีข่าวมาอัปเดตเล็กน้อยนะผมนั่นก็คือเจ้าแมวมูลตอนนี้โดน nerf ไปแล้วนั่นเองครับผมสูตรที่เราใช้ปั๊มแต้มทานคิวก็ไม่สามารถใช้แมวมูลมาปั๊มได้แล้วนั่นเองนะโอ้โหบอกได้เลยว่าโคตรเศร้า เพราะว่ามัน โอ พี เกินไปนะผมสูตรแมวมูลนะถ้าแมวมูลเวลร้อยสักแปดตัวเนี่ยก็คือแบบ infinity เลยนะครับผมในการเก็บผลไม้ติดทานคิวนะ dev ก็เลยทำการ nerf ไปนั่นเองดูดิส่วนของพี่ อันนี้คือเอาออกหมดแล้วนะ Reclaimer ไม่พอนะผมไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยโคตรเศร้าเลยครับผม มาทีนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบ Kitsune ทั้งสองตัวนี้ว่าตัวไหนจะตึงกว่ากันนะครับผม แต่ถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงตึงๆ ก็ไปที่ร้าน bubbleshop ได้เลยนะครับผม ราคาย่อมเยาผู้เฒ่าเด็กน้อยก็สามารถซื้อได้ มีทุกตัวหมดครบนะครับผมจบที่ร้านเดียว bubbleshop เท่านั้น ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะสุดหล่อมากันที่ตัวนี้เลยครับผม Kitsune แดงนะ โมเดลเหมือนกันเป๊ะนะครับผม <laughs> แค่ย้อมแมวนะครับผมแค่ย้อมสีมานั่นเอง แต่ของพี่อ่ะน่าจะชอบ Kitsune สีแดงมากกว่านะครับผม แต่ถ้าตัว Corrupted อ่ะมันเป็นสีขาวดำนะพี่ว่าพี่จะชอบตัวนั้นมากกว่านะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสีอ่าดำน้ำเงินนะครับผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวดำน้ำเงินนะครับผมต้องเป็นสีขาวดำพี่ถึงชอบ โมเดลก็เหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ลองวางไปเลยแล้วกันนะครับผมป้าบแอนิเมชันการเดินก็คล้ายๆกันนะครับผมเหมือนกันเลย แต่ว่ามันจะมีแอนิเมชันของ skill นะครับผมมันจะไม่เหมือนกันนะเรามาดูพร้อมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม เรามาดูรายละเอียดความสามารถของทั้งสองตัวนี้กันเลยดีกว่า ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะผม ทุกคนอาจจะรู้ไปแล้วนะเดี๋ยวพี่จะมาบอกอีกทีนะครับผม มาเริ่มกันที่ตัวแรกครับผม Kitsune แดง ตัวนี้จัดอยู่ในระดับ Prismatic นะครับผม เป็นสัตว์เลี้ยง Prismatic ตัวแรกของเกมนี้เลยนะครับผมทุกๆ ยี่สิบสอง นาทีเนี่ยจะทำการวิ่งออกไปขโมยผลไม้ของผู้เล่นนะครับผมแบบสุ่มนะคล้ายๆกับ raccoon นะครับผมแล้วก็จะมอบสถานะจักระให้กับผลไม้ลูกนั้นด้วยนะโดยมีโอกาสน้อยมากที่จะเสกสถานะฟอกไฟจักระแทนนั่นเองโดยผลไม้ที่ติดสถานะจักระนะผมก็จะเพิ่มมูลค่าอยู่ที่ สิบห้า เท่า และถ้าติดฟอกไฟจักระนะผมก็จะเพิ่มเข้าไปอีก เก้าสิบ เท่านั่นเอง บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ของเราได้มากจริงๆนะครับผม อันนี้คือตัวแรกนะผมนั่นก็คือเจ้า Kitsune แดงนั่นเอง คล้ายๆ raccoon แต่ว่ามีความสามารถในการเสกสถานะให้ด้วยนั่นเอง เป็นผลดีต่อผู้ใช้แล้วก็คนที่โดนขโมยด้วย <laughs> ที่รู้สึกว่าตัวนี้เป็นมิตรกับเพื่อนบ้านมากเลยนะผมใครมีก็อย่าลืมไปมอบสถานะให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของเจ้า Corrupted Kitsune นะผมหรือว่าเจ้า Kitsune ร่างมืดนั่นเอง ทุกๆ ยี่สิบ นาทีจะทำการปล่อยคลื่นพลังคำสาปนะผม โดยจะปล่อยใส่พืช เก้า ต้นนะผมที่ไม่ซ้ำกันนะ และมีโอกาสอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้พืชเหล่านั้นน่ะติดสถานะ corrupt จักระครับผม และมีโอกาสน้อยมากนะผมที่จะทำให้พืชเหล่านั้นกลายเป็น corrupt Foxfire จักระครับผม โดยสถานะ corrupt จักระเนี่ยก็จะคูณ สิบห้า เท่าครับผม และ corrupt Foxfire จักระก็ก็จะเพิ่ม เก้าสิบ เท่าเหมือนกันคล้ายๆกันเลยครับผม แต่ว่าตัวนี้จะไม่ขโมยนะ ตัวนี้จะเป็นการเสกสถานะแทนนั่นเอง และจะเสกสถานะใส่ต้นไม้ เก้า ต้นที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับผม โดยมีโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาดูว่ามันจะติดเยอะขนาดไหนนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เก้า ต้นนะ เดี๋ยวพี่จะมาทดลองให้ดูทั้ง สอง ตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาใช้ skill แล้วกันนะฮะ ตอนนี้ cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะผม ทางที่ดีก็คือใส่ผึ้งนางพญาเข้าไปด้วยจะได้ cooldown ไวหน่อยนะ ระหว่างที่รอ cooldown นะผม ระหว่างที่รอ cooldown นะผม เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปทำกิจกรรมก่อนนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมสวนตรงข้ามมันตึงจังวะ โอ้โหมีปลาหมึกยักษ์ด้วย โอ้โหหมึกยักษ์แล้วก็หูส้มยักษ์นะครับผมเฮ้ยหมึกยักษ์สองตัวเลยเหรอ เชี่ยสวนหมอนี่ทำไมมันตึงจังวะเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงข้ามสวนเราเลย โอ้โหสุดยอดเลยสวนนี้นะครับผม มีตัวยักษ์ทั้งสามตัวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 มีสัตว์ยักษ์แล้วยังมีต้น bone blossom ยักษ์อีกเหรอโอ้โห โอ้โหดูดิเก้าล้านล้านโอ้โหผลนี้เก้าล้านล้านนะผลนี้สิบล้านล้าน เชี่ยอันนี้มันรวยจังวะไอหมอนี่โอ้โหอิจฉาว่ะ <laughs> สามสิบเจ็ด Robux ซะบอเอาไหมเอาไหมน้องสักหน่อยไหมสามสิบเจ็ด Robux เอาเปล่าเฮ้ย เอาละตอนนี้เราก็มาทำกิจกรรมต่อเลยนะครับผมอ่าตอนนี้คือเขาต้องการ daffodil นะครับผมหนึ่งต้นอ่าเก็บมาเลยครับผม ศูนย์จุดสอง โลได้ mutation spray corrupted นะครับผม หลังจากนั้นก็ไปเก็บต้น corn ต้นข้าวโพดนั่นเองเดี๋ยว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 พี่เก็บไปหมดเลยแล้วกันเผื่อมันได้นะครับผมรู้สึกว่าสตรอเบอรี่บลูเบอรี่เนี่ยมันต้องการอยู่แล้วนะผม tomato ด้วยนะเก็บไปเลยนะผมอ่า orange tulip อืมเก็บไปให้หมดนะผมยังไงมันก็ใช้นะถึงไม่ใช้รอบนี้รอบหน้าก็ต้องใช้ ใส่ corn เข้าไปเลยครับผมป้าบให้นี่เรียบร้อยอุ้ยได้ seed pack มาว่ะสตรอเบอรี่เอาไปครับผมอุ้ยเอ็นกากูต้นไม้ใหม่อย่างตึงแล้วผมสุดหล่อถัดมาก็ orange tulip นะครับผมอ่าแล้วก็ daffodil ใส่เข้าไปเลยครับผมแล้วตามด้วย tomato ศูนย์จุดห้า กิโล อุ้ยแล้วก็ใส่เงินเข้าไปด้วยนะผมตอนนี้ เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหอันนี้คือมันจะคำนวณจากเงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าทั้งหมดนะครับผมก็คือมันจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินกระเป๋าของเรานะบางคนอาจจะไม่เท่ากันเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันคิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนคนนั้นเนี่ยผมก็ถือว่าเยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ บางคนรวยจัดอ่ะคิดดูแล้วกันว่าใส่ไปแต่ละทีนี่กี่บาทต่อมาก็แคคตัสสิบโลนะผมมาดูกันว่าเราจะมีหรือเปล่าสิบโลนะผมพี่ปลูกไว้เยอะอยู่มาดูกันว่าจะได้ไหม เก็บมาแล้วเรียบร้อยครับผมอ่านี่อุ้ย ไอ้อันเล็กจังวะ ไม่มีอันใหญ่กว่านี้เลยสุดหล่อเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหอันนี้อันใหญ่น่าจะได้นะผมอันนี้อ่าอันนี้สิบหกโลอ่าโอเคใส่เข้าไปครับผมโอ้โหอันต่อมา dragon fruit ยี่สิบโล อันนี้คือโจทย์ยากมากนะเพราะว่ากว่าเราจะปลูกได้นะผมไอตัว dragon fruit ยี่สิบโลเนี่ยมาดูว่าอันนี้ได้หรือเปล่า อันนี้เท่าไหร่โอ้ยสิบเอ็ดโลโอ้ย เท่าไหร่อันนี้อันนี้โอ้โหลูกเล็กกว่าอันเมื่อกี้อีกว่ะท้อเลยอ่ะ โอ้โห อย่าบอกว่าต้องใส่สปริงเกอร์ยัดเข้าไปอีกนะ ไม่มีไม่ได้โอ้โหอันเล็กมากเลยเนาะไม่มี <laughs> ไม่ใหญ่เลยเนาะ ในระหว่างที่เราหา dragon fruit ยี่สิบโลไม่ได้นะเราก็มาเปิด scent pack รอนะผมมาดูกันว่าพี่จะได้ maple apple หรือเปล่านะ โอเคผมก็เปิดไม่ได้สักลูกเลยนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเรามาเอาผลไม้ไปบูชา Kitsune นะครับผมเพื่อที่จะเอากล่องมาเปิดนะขอ Kitsune อีกสักตัวดึงได้ไหมกิจกรรมนี้ขอรับแต่ Kitsune Kitsune ร่างมืดยังไงล่ะมาแล้วผมใส่เข้าไปเลย
Two thousand years later.
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่ไปประมาณแปดแสนล้านลูกอะ่ะหลังจากนั้นก็เอามาถวายหลวงพ่ออีกทีนะผมตัวนี้ที่เหลือจากถวาย Kitsune ไปนะก็คือติดสถานะ tranquil นั่นเอง มาตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ทั้งสองตัวนี้จะใช้ skill แล้วนะครับผมตัวแรกที่จะใช้ skill นั่นก็คือเจ้า Kitsune ร่างมืดนะน่าจะใช้ก่อนนะเพราะว่า cooldown ไวกว่าถึงสองนาทีนั่นเองน้ำหนักน้อยกว่านะแต่ว่า cooldown ไวกว่านะผมตัวนี้ มาใกล้เริ่มแล้วครับผมตอนนี้ยังไงครับผมโอ้โหมาแล้วโอ้โหพุ่งออกมาครับผมก้าวแฉกนะผมจังหวะนี้ใส่เข้าไปที่บลูเบอร์รี่นะผมโอ้โห Corrupted จักกะเอามาอันเดียวเองเหรอ เฮ้ยใช่หรือเปล่า ฮะติดต้นเดียวเองเหรอมาเก้าต้นติดต้นเดียวเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเคร่างมืดผ่านไปนะผมมาดูร่างนี้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะผมยังวันนี้เดินมาแล้วอ้าวหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมจังหวะนี้หันแล้วโอ้โหวิ่งแล้วผมจำอ้าวจำอ้าวยังไงจำอ้าวมาแล้วโดดข้ามรั้วอ้าวไม่โดดว่ะทะลุรั้ว <laughs> ทะลุรั้วไปเลยว่ะเฮ้ยยังไงเอาไหม Bone Blossom อุ้ยไม่เอา Bone Blossom เอาอะไรมาโอ้โหเอา Ember มานะผมแต่ว่าได้สถานะจักระไปด้วยนะต้นนั้นนะ โอเควิ่งมาเลยครับผมวิ่งมาเลยครับผมนี่มาทางนี้มาทางนี้อ่า ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับเอมเบอร์ลิลลี่นะโอ้โหถ้าได้ Bone Blossom มาจะดีกว่านี้นะผมก็ประมาณนี้สำหรับความสามารถของเจ้า Kitsune ร่างแดงนะผม โอเคเรามาสรุปกันเลยดีกว่าว่าระหว่าง Kitsune ร่างมืดกับ Kitsune ร่างแดงเนี่ยตัวไหนตึงกว่ากันนะผมในสองตัวนี้พี่ยกให้เจ้า Kitsune ร่างแดงเนี่ยผมตึงกว่านะเพราะว่าสามารถขโมยผลไม้ได้แล้วแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ต้นนั้นด้วยนะซึ่งการขโมยผลไม้เนี่ยเหมือนแรคคูนเนี่ยเป็นอะไรที่ โอ พี มากเลยนะผมในเกมมีแค่สองตัวที่สามารถทำได้และทั้งสองตัวนี้ก็ยังมอบสถานะให้กับผลไม้ด้วยซึ่งเพิ่มมูลค่าให้กับผลไม้ได้เท่ากันเลยนะครับแตกต่างกันที่อีกตัวเป็นตัวแจกสถานะโดยตรงและอีกตัวเป็นตัวที่ต้องสุ่มไปแจกทีละผลสำหรับใครที่ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามานะผมโดยส่วนตัวแล้วพี่ให้ตัวสีแดงนะโอเคถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า